สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าอ้วนจะชอบอะไร ระหว่าง นี่ครับหมู กับทุเรียน พร้อมยัง หมูนี่เป็น อ่า ซื้อมาเวฟให้ ให้อ้วนโดยตรงนะครับผม ชิ้นใหญ่อย่างหนึ่ง อ้าว ไปแล้วเว้ย <laughs> ไม่อร่อยเหรอครับลูก อ่ะ งั้นมา ลองอันนี้ แต่ถ้าทุเรียนนี่ก็ คือก็บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับผมว่าการที่น้องหมากินทุเรียนเนี่ย มันมีแต่แป้งกับน้ำตาลครับ คือกินเยอะไม่ได้ครับ กินได้นิดเดียว แล้วเรามาลองดูครับ มา อ้วนครับ เหมือนอารมณ์เหมือนแบบรีบกินแล้วก็มากินอีกอันหนึ่งอะ แน่เลย เอาเร็วๆเหนียวเหรอลูก เหมือนหมูจะเหนียว ดมก่อน ให้ดมก่อน ว้าย ดมก่อนนิดนึง ดมก่อนนิดนึง <laughs> ให้ดมก่อน ให้ดมกลิ่นทุเรียนก่อน ว่าชอบไหม <laughs> เอาเร็วๆๆๆเอามา เร็วๆอ้วน อ้วน อ้วนนั่งลงก่อนดีๆ นั่งลงก่อนดีๆ เออ อะดมกลิ่น ปึ๊บ อืม มันช่างอร่อยอร่อยอะไรขนาดนี้ ทุเรียนนี่พ่อซื้อมาโลละร้อยสี่สิบละ ตอนนี้เหลือร้อยสี่สิบแล้วครับ ก็ได้มาสี่โลเนาะที่เนาะ สี่ เอ้ย สาม สามโลกว่าครับ สามโลนิดๆหน่อยๆ ตกไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นไงครับ รู้สึกจะกลืนเลยนะอ้วนนะ เอาหมูมั่งเหอะ ทุเรียนอ่ะเยอะละ อ่ะ แหม พอได้กินทุเรียนแล้วหมูไม่ค่อยสนใจเลยอ้วน วันนี้ก็จะมอมแมมหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลย หลังจากนี้จะไปอาบน้ำกันแล้วครับ อ่ะ เอาชิ้นเล็กๆหน่อย เป็นไง อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเวฟให้ดีกว่านี้ อันนี้มันแข็งมะ ขนเนียนเนียน เนี่ย หูหมู <laughs> โอเคครับ งั้นเดี๋ยวกะทิขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับผมมา เอา ลาเพื่อนๆก่อน ลาเพื่อนๆก่อน ทีไปก่อนนะครับ อืม